สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะผมอยากให้พยายามทบทวนเรื่องตัวดำเนินการนะฮะถือว่าตัวดำเนินการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมและเขียนนิพจน์ต่างๆนะฮะนอกจากตัวดำเนินการแล้วนะครับก็ต้องเขียนโปรแกรมรับข้อมูลให้ได้ นะฮะสำหรับภาษา Python นะครับอยากให้ลองทบทวนเรื่องข้อมูล นะลองดูนะฮะว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมรับข้อมูลเข้าไปนะฮะแล้วเราจะประมวลผลข้อมูลนั้นได้ยังไงนะครับในภาษา Python นะครับข้อมูลแต่ละชนิดที่รับเข้าไปเนี่ยเวลาเราประกาศตัวแปรไม่ต้องระบุนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทราบประเภทของข้อมูล นะฮะเราสามารถใช้คำสั่ง type ได้ครับ ในอย่างเช่นว่าถ้าผมมาในโหมด shell mode นะครับผมลองดูว่า ยี่สิบสี่นี่นะฮะอยู่ใน กลุ่มข้อมูลประเภทใดนะฮะมันก็พิมพ์คำว่า type นะฮะแล้วก็วงเล็บใส่ข้อมูลเข้าไป นะฮะภาษา Python ก็จะประมวลผลว่า ยี่สิบสี่ นี้นะครับเป็นข้อมูล integer จะโชว์ตรงนี้ออกมานะฮะ class int นะฮะหรือเราดูว่าถ้าเป็นแบบนี้ครับ ยี่สิบสองจุดสี่ อยู่ในกลุ่มข้อมูลชนิดใดนะก็บอกว่าข้อมูลชนิดนี้นะฮะอยู่ในคลาสของข้อมูลทศนิยมนะคลาสนี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของข้อมูลนะทำความเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก่อนนะจริงๆแล้วเรื่องคลาสมีรายละเอียดอีกเยอะนะฮะหรือถ้าเกิดว่า เราใส่ข้อมูลเป็น string ครับแล้วเราก็ใช้คำสั่ง type ครับพิมพ์ออกมาฮะ type แล้วก็ใส่ string เข้าไปนะฮะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า นะฮะก็จะโชว์คำว่าอยู่ใน class string ออกมานะฮะคราวนี้ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปนะครับถ้าเราต้องการนำไปประมวลผลเนี่ยเราสามารถที่จะแปลงข้อมูลประเภทหนึ่งไปเป็นไปเป็นอีกประเภทหนึ่งได้ครับ การแปลงข้อมูลนี่นะฮะเราก็พบมากๆในการเขียนโปรแกรมรับข้อมูล ตัวอย่างเช่นนะฮะ ใช้คำสั่ง input ครับ ถ้าเขียนโปรแกรมแบบนี้นะฮะจะใช้คำสั่ง input แล้วก็จะโชว์ข้อความ string มานะฮะโชว์มานะฮะแล้ว cursor ก็อยู่หลังตรงนี้นะฮะ นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้คำสั่ง input นี้โชว์ข้อความ string จะรอรับการกดแป้นพิมพ์ครับ นะถ้าเรากดแป้นพิมพ์กดคีย์บอร์ดเข้าไปก็จะเก็บอยู่ในตัวแปรตัวแปรนี้ชื่อว่า Apple นะฮะสมมติว่าพอเรารันโปรแกรมนี้นะฮะใน shell mode นะฮะก็จะโชว์ว่า enter number of apple นะฮะใส่คำนี้ครับ enter number of apple อันนี้คือจะโชว์ออกมา โชว์ออกมาปั๊บเราพิมพ์เลขสี่เข้าไป นะพอพอใส่เลขสี่เข้าไปปั๊บเลขสี่นี้นะฮะสี่นี้นะฮะจะเก็บเป็นตัวแปร Apple นะจากนั้นครับลองใช้คำสั่ง print ครับ print นะฮะข้อมูล Apple ออกมาแต่บอกว่า Apple นี้นะครับเอาข้อมูลในตัวแปร Apple บวกกับหนึ่ง นะผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ภาษา Python จะแจ้ง Error ออกมานะเมื่อแจ้ง Error แบบนี้ออกมานะครับ ผู้ที่เขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับต้องอ่านนะฮะ อ่านว่า Error นี้คืออะไรนะแล้วก็ทำความเข้าใจ นะเพราะอันนี้นะครับมันบอกว่าข้อมูลที่เราใส่เข้าไปนี้นะครับไม่สามารถนำไปบวกกับตัวเลขจำนวนเต็มนะฮะไม่สามารถนำไปบวกกับตัวเลขหนึ่งได้ เพราะว่าการกดแป้นพิมพ์เข้าไปนั้นนะครับในภาษา Python รับเป็น string นะในนี้ก็บอกว่า เราไม่สามารถนำ string นะครับไปบวกกับตัวเลขได้ครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ข้อมูลที่ใส่เข้าไปนะครับเป็นข้อมูลที่นำไปบวกได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะฮะเปลี่ยน string ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นตัวเลขนะทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเขียนโปรแกรมแล้วเจอ error มานะฮะต้องพยายามอ่านทำความเข้าใจนะฮะไม่ยากนะฮะอันนี้มันจะบอกว่าในบรรทัดที่หนึ่งนะฮะที่รับข้อมูลเข้าไปนั้นเนี่ยเป็น string นะฮะไม่สามารถนำไปบวกกับตัวเลขได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการนำข้อมูลนี้ไปบวกนะฮะทำให้เป็นตัวเลขนะฮะก็ต้องแก้ใหม่ครับ แก้ใหม่แบบนี้ครับ นะจากตัวนี้นะครับ ตัวเลข ข้อมูลที่ใส่เข้าไปอยู่ในตัวแปร Apple นะครับใช้คำสั่ง int นำหน้ามันก็จะแปลง Apple ตัวนี้นะครับที่เป็นตัว string ที่เก็บตัวเลขสี่นะฮะให้เป็นตัวเลขซะก่อนใช้ int นำหน้าแล้วก็บวกกับหนึ่งนะผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นห้านะนั้นการรับข้อมูลเข้าไปถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจะต้องเขียนโปรแกรมรับข้อมูลและบวกข้อมูลให้ได้นะฮะแล้วก็ใช้ตัวดำเนินการต่างๆให้ได้ด้วยนะครับตัวอย่างนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้เห็นนะครับว่า string นะฮะ ในภาษา Python เนี่ยสามารถนำ string มารวมกันได้ครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมให้ เอส ที หนึ่ง เก็บคำว่า Python ใน เอส ที สอง เก็บว่า playing with นะครับ เอส ที สาม เก็บคำว่า Java นะผมสามารถสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะชื่อ เอส ที สี่ นะฮะและ เอส ที สี่ นี้มีค่าเท่ากับ เอส ที สอง เพราะฉะนั้น เมื่อคอมพิวเตอร์ประมวลผลนะครับ เอส ที สี่ นี้นะครับก็จะเก็บคำว่า playing with นะครับคราวนี้ถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับบอกว่า เอส ที สี่ เท่ากับ เอส ที สอง บวกกับ เอส ที หนึ่ง นะก็จะนำ string คำนี้นะครับ นะ playing with เนี่ยนะครับไปบวกกับ Python ครับนะเอามาต่อนะเป็นการต่อ string เอา string มารวมกันแล้วเก็บไปใน เอส ที สี่ นะฮะคราวนี้ถ้าเราเขียนโปรแกรม print ออกมาปั๊บ print เอส ที สี่ นะฮะก็จะกลายเป็นว่า playing with Python ออกมาตรงนี้ นะหรือเราอาจจะใช้คำสั่ง print แบบนี้เลยก็ได้ครับและในเครื่องหมาย print เนี่ยเอา string สองตัวมารวมกันนะฮะ เอส ที สอง บวก เอส ที สาม เอส ที สอง ก็ playing with เอส ที สาม คือ Java นะฮะผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็น playing with Java นะฮะเพราะนั้นเราจะเห็นว่า string สามารถนำเครื่องหมายบวกมารวมกันได้ครับการรวม string ก็คือการต่อ string นะฮะและถ้าต้องการเขียนโปรแกรมต้องการจะทดสอบการทำงานง่ายๆนะครับก็อยากจะให้ลองทดสอบใน Shell Mode นะฮะคราวนี้ ลองคิดนะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมกับตัวดำเนินการนะฮะ ลองกำหนดตัวเลขขึ้นมาเล่นๆครับ ถ้าบอกว่า a เท่ากับสามครับ b เท่ากับสอง ลองใช้สมองเราเนี่ยนะฮะคิดว่าถ้าเราจะเขียนนิพจน์ประมวลผลแบบนี้ออกมานะฮะ a บวก b คูณสองนะบวกกับวงเล็บสองคูณ a บวก b คูณสามบวกสองนะฮะ อยากให้พวกเราลองฝึกคิดนะครับ ว่าถ้าคอมพิวเตอร์ประมวลผลแบบนี้ออกมาปั๊บนะครับ c น่าจะเป็นอะไรนะลองใช้สมองเราในคิดนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสิ่งนี้เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูว่าค่าที่ออกมาเนี่ยจากที่สมองเราคิดกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์คิดเนี่ยมีค่าเท่ากันนะเปล่านะฮะแล้วเราก็ลองพิมพ์ C ออกมา ลองดูนะฮะว่าถ้าคอมพิวเตอร์ทำแบบนี้ได้อะไรคิดก่อนนะครับ คิดก่อนแล้วค่อยทดสอบกับโปรแกรมนะฮะอันนี้นะฮะผลลัพธ์ที่ได้นะฮะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะจากนั้นลองคิดเล่นๆนะฮะเราบอกว่าถ้า a เท่ากับห้า b เท่ากับสามลองเขียนนิพจน์แบบนี้ครับ c เท่ากับ a นะครับแล้วก็หาร b นะการหารมีหลายรูปแบบลองคิดเลยครับแบบนี้ c น่าจะเป็นอะไรนะฮะ c เท่ากับ a เปอร์เซ็นต์ b ดูสิครับว่าน่าจะเป็นอะไรนะฮะ c เท่ากับ a นะครับแล้วก็หารแบบนี้ b ครับลองคิดลองฝึกคิดเยอะๆนะฮะถ้าเราฝึกกับตัวดำเนินการคล่องแล้วนะครับการเขียนโปรแกรมแบบต่างๆเขียนนิพจน์ต่างๆมาเราก็จะเขียนได้เร็วเลยนะฮะฝึกคิดก่อนที่จะดูผลการรันนะคราวนี้ลองดูนะฮะว่าถ้าผมจะลองเล่นการเขียนโปรแกรมทดสอบโปรแกรมต่อไปนี้นะฮะลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นลองดูตามผมมาเลยนะครับลองเขียนโปรแกรมเล่นๆแบบนี้ก็ได้ครับถ้าผมบอกว่า a นะฮะเท่ากับ input ใน input นะฮะแล้วผมก็บอกว่าตรงนี้นะครับ input number อ่านะฮะ input number นะลองเล่นๆนะครับ input number นะฮะแล้วก็รับข้อมูลมาแบบนี้นะอันนี้ก็รับ a เข้าไปนะฮะใส่ a เป็นสี่นะฮะนะสี่ก็เก็บอยู่ใน a แล้วจากนั้นนะครับลองพิมพ์ครับนะลองพิมพ์นะครับแล้วอันนี้บอกว่าให้ตัวแปร a นะครับบวกกับสองบวกกับสองนะฮะดูถ้าเกิดอะไรขึ้นครับก็จะแจ้ง error มานะที่บอกว่าเราไม่สามารถนำ string ตรงนี้รับเข้าไปเป็น string นะฮะไปบวกกับสองได้นะเราอาจจะแก้ปัญหานี้นะครับเป็น print นะครับแล้วก็วงเล็บนะครับเปลี่ยนตัว a ให้เป็น integer ซะก่อนนะ int นะฮะ a นะครับแล้วก็บวกกับสองนะฮะรันออกมาก็จะได้หกนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิด error อะไรมานะครับต้องอ่านนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะคราวนี้ผมจะลองเขียนโปรแกรมในโหมด script mode นะฮะนะผมสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะฮะแล้วผมก็ลองเขียนโปรแกรมง่ายๆว่า a นะครับเท่ากับนะฮะผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะฮะ int นะครับแล้วก็ input ใช้คำสั่ง input นะฮะนะ input นะครับแล้วก็โชว์ string มา input number นะ input number one นะครับ ลองเล่นแบบนี้นะฮะ input number one นะฮะ จากนั้น b เท่ากับ input นะฮะ อันนี้แปลงตัวเลขนะครับ นะพิมพ์อะไรเข้าไปต้องเข้าใจความหมายนะฮะ แล้วก็ input นะ number input number two นะฮะ นะจากนั้นนะครับ ผมบอกว่าให้ c นะครับ เท่ากับ a นะครับ หาร b นะฮะ เป็นหารแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์นะฮะ ผม print string สองตัวนะฮะ c เท่ากับนะ string ตัวเดียวก็ได้ครับ อันนี้แต่ว่ามีข้อมูลสองค่านะฮะ และอันนี้คือเอา c มาพิมพ์นะฮะ ลองดูแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลองรันโปรแกรมดูนะ พอรันก็ลองเซฟก่อนนะฮะ ผมเซฟนะฮะ ตั้งชื่อว่า test นะฮะ เซฟง่ายๆแบบนี้นะฮะ รันโปรแกรมมาปั๊บนะฮะ ก็บอกว่า input number one ผมใส่ ห้า ใน input number two ใส่ สอง นะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้มานะฮะ สี่ก็เท่ากับ สองจุดห้า นะก็ลองเปลี่ยนแบบนี้เล่นๆนะครับนะจากหารธรรมดานะครับ เป็นหารเปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นหารเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลองรันดูครับ เมื่อกี้เรียก สองจุดห้า นะ อันนี้เอาใหม่ครับนะ input number one นะฮะ ห้า นะฮะ input number two สาม นะฮะ อันนี้ก็ได้ สอง นะลองรันใหม่ครับ ลองรันใหม่นะครับ รันใหม่นะฮะนะ input number one ห้า ใน input number two สอง นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง นะฮะต้องเข้าใจเหตุผลนะฮะว่ามันได้ หนึ่ง เพราะอะไร อย่าเพิ่งงงนะฮะนะได้ หนึ่ง เพราะว่าหารแบบเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไร ต้องทำความเข้าใจนะผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จากหารแบบเปอร์เซ็นต์เป็นหารแบบนี้ดูนะฮะ แล้วก็ลองรันดูนะครับนะลองฝึกคิดเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ ห้า นะฮะ อันนี้ สอง นะผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็น สอง นะลองเปลี่ยนดูครับนะฮะ อันนี้เป็นดอกจันสองครั้งนะฮะ ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อน พื้นฐานต้องได้ก่อนนะฮะนะนี่เป็นการทบทวนง่ายๆเกี่ยวกับกระบวนการก่อนเขียนโปรแกรมอื่นๆต่อไปครับ อันนี้ ห้า อันนี้ สอง นะฮะ ก็ได้เป็น ยี่สิบห้า นะฮะ ทำความเข้าใจกับตัวดำเนินการง่ายๆให้ได้นะฮะ ถ้า error มาก็ลองแก้นะครับ ถ้าแบบนี้เราได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเขียนโปรแกรมขั้นต่อไป ลองดูนะครับ ไม่ยากครับ